เอาฟินฟินกันไปเลยเด็กๆต้นตำแยแมวค่ะทุกๆคนนี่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  อุ้ยดูนำโชคค่ะทุกคนฟินใหญ่เลยค่ะนำโชคนำโชคยาบใหญ่เลยค่ะทุกคนมีตังก็ชอบค่ะทุกคน โอ้พี่ต้อมไปไหนนี่แน่ไม่งั้นพี่ต้อมได้มาเล่นด้วย อุ้ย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 หมดหมดรากหมดแล้วลูก สนุกกันใหญ่เลยค่ะทุกคนดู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 ทุกคนดูดิ ดูความน่ารักของเขาแล้วนี่นี่นำโชคชอบมากทุกคน นำโชคนี่ฟินไปเลยค่ะอ้วนบึกเลยนำโชคนำโชคแบ่งให้น้องหน่อยสิลูกไม่ใช่ลูกหนูเอาคนเดียวให้น้องด้วย ดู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  โอ้นำโชคฟินมากค่ะทุกคนโอ้โหเกิดอะไรอันนี้โอ้ยเดี๋ยวแผ่นดินทรุดนะลูกแผ่นดินสะเทือนจ้า ใจเย็นๆสิคะลูกขาลูกขาลูกขา <laughs> นำโชคมีความสุขมากทุกคนดูดูดูมีตังดูมีตังนั่งนั่งมองเลย นี่นี่นี่นำโชคโอ้ยอ้วน แบ่งให้น้องบ้างลูก อ้าว เออ ทุกคนดูไอหมูอ้วนของ ไอหมูอ้วนฟินมาก โอ้ยโอ้ยมีความสุขทุกคน โอ้ยต้นไม้อะไรเนาะทำให้นำโชคมีความสุขได้ขนาดนี้เอ้าแม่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  โอ้ย ธรรมดาแหละทุกคนนะคนทาสแมวก็งี้แหละทุกคน อืมส่วนมีตังดูเขามีตังแต่นำโชคนี่ลีลาเหลือเกินเลยนี่นี่ อันนู้นพ่อเรียบร้อยมาถึงเวลาแล้วพ่อเรียบร้อยค่ะทุกคน <coughs> ส่วนตัวนี้กระโดกกระเดกจ้ะนี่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 ฟินมากฟินมากทุกคน ลีลา ลีลาเหลือเกินลีลาเหลือเกินอือหือ อือหือ สุดยอด โอ้โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ชนิดนี้ทุกคนน้องแมวชอบจริงๆ ตำแยแมวหรือต้นกัญชาแมวนะคะทุกคน นำโชคฟินมากทุกคนนอนเลย นอนแทะแทะไถไถเลย มีตังยังไม่ฟินเท่านำโชคค่ะทุกคน เนี่ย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  หมูอ้วน หมูอ้วนใจเย็นๆลูก โอ้ยลีลาโอ้โอ้ยแม่แม่แม่มันมีความสุขนะแม่ หนูมีความสุขมากเลยแม่อย่ามายุ่งหนูได้ไหม เออมีตังเนาะมีตังอ่ะมีตังมีความสุขไหมลูก มีตังมีความสุขไหมครับโอ้ยเงียบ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 แม่เงียบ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  โอ้ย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  เอ้ยพี่ต้อมไม่มาเนี่ยพี่ต้อมมาช้าจัง พี่ต้อมมาช้าจังเลยได้มาเล่นกับน้องเนาะ เอาเหลือแค่นี้แล้วเหรอนำโชค อืม อืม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  อืม โอ้ใช้มือดึงไว้เลยใช่ไหมพี่ตัง อืมนั่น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 ลีลาลีลาลีลา ลีลา อันนี้นี่แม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 ่ แม่ลีลาเหลือเลินเหลือเกินเลยนะ โอ้ยบายใจโอ้ยแม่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  <laughs> ทุกคน เขามีความสุขมากเลยนะคะทุกคนเวลาเขาเจอต้นนี้เนาะ มีตังลูก โอ้โหเหวี่ยงเลยแม่เหวี่ยงเลยเหวี่ยงเลย เหวี่ยงเลย ไปตายหมูอ้วนหมูอ้วนไหวเหรอลูกอันแน่แน่มีการตีพี่ด้วยเหรอลูก ฮะ เอาของเองเป็นไงล่ะ โอ้โหหมูอ้วนเอ้ยหมูอ้วนโอ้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  อืมอืม โอ้โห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  พอแล้วเหรอมีตังพอแล้วเหรอลูก พอแล้วเหรอคะมีตังพอแล้วเหรอลูก อืม ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเอ็มสีนวลแมวจรด้วยนะคะทุกคนหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะ มีทุกอย่างอยู่ในช่องเดียวของเอ็มนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะ นี่เลยทุกคน มีความสุขค่ะน้องแมวมีความสุขเนาะ อ้วนนะคะ ทุกคนพาเจ้านำโชคไปทำหมันประมาณสองเดือนได้แล้ว เพราะอ้วนแล้วยังมีตังค่ะมีตังยังไม่ได้ทำหมันเนาะทุกคนโอ้โหทุกคน ทุกคนดูสิว่านำโชคแบบฟินมากทุกคน โอ้โหโอ้โหมีตังเอาด้วยมีตังเอาด้วยโอ้โห หมดแล้วใบเบยไม่เหลือแล้วลูกหมดแล้วเหรอใบแล้ว อันนี้ อันนี้ อืม โอ้ยพี่นำโชค ไม่รู้จะเอาลีลาท่าไหนแล้ว นำโชคลีลาเยอะมากทุกคนโอ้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  โอ้ โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาไปเอาต้นนั้นต่อเอาสลับต้นเอาสลับต้น โอ้ยเอาเอา นี่นี่ อ่ะน้องมาเอาต้นนี้บ้างงั้นนะ